รถถัง จิตรเมืองนนท์ขึ้นชกทุกไฟต์ด้วยผ้าประเจียดผืนเดิมที่เขาไม่เคยซักเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผ้าผืนนั้นไม่ได้มาจากพิธีกรรมทั่วไป ไม่ได้ซื้อมาจากตลาดของขลัง แต่มันมีที่มาที่ทำให้คนทั้งค่ายจิตรเมืองนนท์น้ำตาคลอ ผ้าผืนนั้นคือผ้าผูกศพใช่ครับ ฟังไม่ผิด ผ้าประเจียดที่รถถังผูกไว้ทุกครั้งก่อนขึ้นเวที คือผ้าผูกศพของคนที่เขารัก และเคารพที่สุดในชีวิต ชายคนนั้นไม่ใช่พ่อแท้ๆ แต่เปรียบเหมือนพ่อคนที่สอง ผู้เปลี่ยนชีวิตนักมวยบ้านนอกให้กลายเป็นยอดนักสู้ของโลกชื่อของเขาคือ รถถัง จิตรเมืองนนท์หรือที่ทั่วโลกเรียกว่า The Iron Man เมื่อวันที่ 23 มีนาคม รถถังขึ้นเวที ONE Championship ที่ญี่ปุ่น เจอกับทาเครุ นักชกซูเปอร์สตาร์จากแดนอาทิตย์อุทัยยกแรกเท่านั้น หมัดซ้ายของรถถังฟาดเข้าเต็มหน้า ทาเครุร่วงลงไปนอนนิ่งกลางเวที จบแบบไม่ต้องลุ้นต่อยก 2 แต่สิ่งที่สะเทือนใจกว่าหมัดน็อกคือสิ่งที่รถถังเล่าหลังชกผ้าผืนนี้ เป็นผ้าผูกศพพ่ออ้วน เมืองนนท์เขาบอก ผมไม่เคยซักเลย เพราะมันมีเลือดผมจากทุกไฟต์ฟังแล้วชาวไทยมิดน้ำตาคลอเลยครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่มันคือหัวใจของนักสู้แบบนี้เลยครับที่เรียกว่าของขลังที่มีชีวิตอ้วนเมืองนนท์คือสามีของซอเอ เจ้าของค่ายจิตรเมืองนนท์คือคนที่ให้โอกาสรถถังตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเวที ไม่มีใครสนใจ วันนี้รถถังยืนอยู่บนเวทีระดับโลก แต่เขายังผูกผ้าผืนเดิมผืนนั้นไว้ที่แขน เพื่อระลึกถึงคนที่ทำให้เขาเดินมาถึงจุดนี้ชาวไทยมิตรครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนักมวย แต่มันคือบทเรียนของการไม่ลืมรากเหง้า การต่อสู้ด้วยหัวใจ และการศรัทธาในผู้มีพระคุณ อยากรู้ว่าอีกกี่ไฟต์ที่ผ้าผืนนี้จะยังอยู่กับเขา กดติดตามไทยมิธไว้เลยครับ แล้วคอมเมนต์บอกแอดหน่อย คุณเคยมีผ้าผืนสำคัญในชีวิตไหมแชร์เรื่องนี้ให้คนที่คุณรักดูด้วย เพราะบางทีเขาอาจเป็นผ้าประเจียดในชีวิตคุณก็ได้